อุบัติเหตุรถชนกัน 8 คันรวดได้รับบาดเจ็บ 2 รายค่ะ วันที่ 6 มกราคม 2569 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุมีรถยนต์ชนกันหลายคัน บริเวณจุดกลับรถโรงแรมฝันดี ถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรีขาล่องใต้ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในที่เกิดเหตุมีผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บเป็นชาวต่างชาติ 2 ราย จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถโรงพยาบาลชะอำ กู้ภัยสว่างสรรเพชร กู้ภัยตำรวจทางหลวงเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์โตโยต้าสีขาวป้ายแดง ในสภาพมีรอยถูกชนได้รับความเสียหาย ภายในรถพบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชายหญิง 2 ราย ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ โดยมีนักท่องเที่ยวชายเป็นผู้ป่วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลืองัดเศษซากรถก่อนนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้ เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำ ในที่เกิดเหตุยังพบรถยนต์กระบะบรรทุกผักมาเต็มคัน ในสภาพด้านหน้ามีรอยชนเสียหายกระจกหน้าแตกพลิกคว่ำอยู่ริมถนน โดยมีนายธนพัฒน์ ลือแรง ชาวจังหวัดชัยภูมิเป็นคนขับ ใกล้กันยังพบรถยนต์เก๋งมาสด้าสีขาว รถยนต์เก๋งโตโยต้าแคมรี่สีบรอนซ์เงิน รถยนต์กระบะตอนครึ่งอีซูซุสีบรอนซ์เงิน และรถกระบะบรรทุกผักยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์เงิน ในสภาพมีรอยชนได้รับความเสียหายรวม 6 คัน เบื้องต้นมีชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บเพียง 2 ราย จากการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวส่งผลกระทบให้การจราจรติดขัดยาวนับกิโล เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยได้เร่งระบายรถเพื่อไม่ให้การจราจรติดขัด ระหว่างนั้นได้มีรถบรรทุก 10 ล้อเกิดเบียดกันและเฉี่ยวชนกันขึ้นจำนวน 2 คัน ก่อนที่เจ้าหน้าที่จราจรจะเร่งเคลียร์พื้นที่ และระบายรถโดยใช้เวลานานประมาณ 1 ชั่วโมง สภาพการจราจรจึงเข้าสู่สภาวะปกติ นายธนพัฒน์ รือแรงชาวจังหวัดชัยภูมิเป็นคนขับเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนขับรถมาจากราชบุรี จะไปส่งผักที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นบริเวณจุดกลับรถขาล่องใต้ จากนั้นตนก็เบรกรถเพื่อชะลอความเร็ว และหักหลบลงซ้าย ก่อนที่รถกระบะบรรทุกผักอีกคันที่อยู่เลนขวาตีคู่กันมา ก็เบรกรถเพื่อชะลอความเร็ว จังหวะนั้นได้มีรถเก๋งผู้บาดเจ็บวิ่งข้ามเลนมาจากคันคลอง ตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด จึงทำให้เบรกไม่อยู่เพราะเป็นรถหนัก จนเกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้นรวม 8 คัน จุดกลับรถดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย จึงอยากให้กรมทางหลวง แขวงทางหลวงชะอำลงมาหามาตรการแก้ไขเบื้องต้นให้ชาวบ้านในพื้นที่ด้วย